ปิดทุกการแจ้งเตือนที่ที่น่ารำคาญที่สุดนะครับ อย่างเช่นแอปที่เราไม่ได้ใช้นะครับ หรือว่าการแจ้งเตือนแอปที่เราไม่ต้องการให้มันแจ้งเตือนนะครับผม ทำง่ายๆทำตามนี้เลยนะครับผม สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ช่อง Gaming Official วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการปิดการแจ้งเตือนสำหรับแอปที่ไม่ใช้แล้วนะครับผม
Okay.
จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันแล้วผม คลิปนี้จะเรียวๆสั้นๆหน่อยนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ ให้ทุกคนเข้าไปที่การตั้งค่าครับผม สำหรับคลิปนี้ผมจะมาสอนสำหรับ iPhone หรือ iPad นะครับผม แล้วเข้ามาที่การแจ้งเตือนครับผม นี่ครับ นี่ครับ มันจะเป็นแอปที่เรามีอยู่ครับผม มีอยู่ในเครื่องหรือว่าที่เราโหลดมาครับผม ถ้าให้ทุกคนเลือกนะครับว่าจะต้องการปิดการแจ้งเตือนแอปไหนไม่ให้มันเด้งขึ้นมา หรือมันทำให้เรารำคาญครับผม เราก็ปิดไปเลยครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ ผมจะปิดการแจ้งเตือนสำหรับแอปนี้ครับผม แอปกยศครับผม นี่ครับ ให้ทุกคนกดปิดไปแล้วครับผม นี่ครับ นี่ครับ พอปิดไปแล้วมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะผม แล้วพอเปิดมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับผม ส่วนผมจะปิดไว้นะผม เนี่ยครับ เราก็มาเลือกนะผม เลยครับผมว่าเราจะปิดการแจ้งเตือนแอปอะไร แอปต่อไปก็จะเป็นแอปนี้ครับผม เนี่ยครับ ทำการปิดไปครับผม แอปไหนที่เราไม่ต้องการให้มันแจ้งเตือนหรือเด้งขึ้นมาครับผม ปิดไปแล้วครับ ถ้าแอปไหน นี่ครับ ปิดไปแล้วครับ ถ้าแอปไหนเราที่ไม่ต้องการให้มันเด้งขึ้นมา มันทำให้เรารำคาญเราก็ปิดไปแล้วครับ คลิปนี้จะเร็วๆหน่อยนะครับ สั้นๆ ใช้เวลาไม่มากครับคลิปนี้ ผมจะมาสอนสำหรับ iPhone หรือ iPad นะครับ เดี๋ยว Android ผมจะมาทำคลิปแยกอีกทีนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับทุกคน คลิปนี้สั้นๆเร็วๆนะครับผม แต่ถ้าเราต้องการกลับมาเปิดอีกทีให้เรากดไปที่แอปแบบเดิมครับผมที่เราปิดไว้ แล้วก็กดเปิดไปแล้วครับผม เราต้องจำไม่ได้ครับ แล้วว่าเราปิดการแจ้งเตือนแอปไหนไปบ้าง นี่ครับผม ผม ผมลืมแล้วครับผม เนี่ยทำการเปิดของผม ถ้าเราต้องการให้เปิดก็เปิดไปแล้วผม นี่ครับผม นี่ครับผม สอนทั้งปิดและเปิดครับผม ก็จะประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับปิดการแจ้งเตือนสำหรับแอปที่เราไม่ต้องการให้มันเด้งขึ้นมา หรือเรารำคาญเราก็ปิดเลยครับ ไม่ต้องเปิด ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ ผมขอจบคลิปปิดคลิปเพียงเท่านี้นะผม อย่าลืมนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ผมขอฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ